FlyteFoam Blast Max ในรองเท้าคู่นี้ GT 2000 V14 จะเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กัน ASICS GT 2000 V14 นะครับ รองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้มโดยเฉพาะ ยิ่งเท้าล้มเยอะๆนะ ยิ่งต้องเป็น GT 2000 V14 เท่านั้นเลยนะ ถ้าเท้าล้มไม่มากก็จะมี GT 1000 นะครับ หรือจะเป็นตัวท็อปที่สุดก็คือ Kayano ก็ได้นะครับ โอเค จุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนโฟมมาใหม่ นี่คือจุดเด่นจุดแรกนะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมนะอยากรู้มากเลยว่า feeling ของ FlyteFoam Blast Max นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะอยู่ในรุ่น Novablast 5 คู่นี้ แล้วก็อยู่ในรุ่นของ Skyline Max ด้วยเนี่ย พอมาอยู่ใน GT 2000 V14 รองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้ม และใส่โฟมที่นุ่มเด้งของ ASICS จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมอยากรู้มากๆนะครับ นี่คือจุดเด่นจุดแรกนะครับ จุดที่2นั่นก็คือ 3D Guidance System นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในรุ่น 13 เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มี Pure Gel อยู่ด้วยเมื่อกี้ผมลืมบอกไปใช่ไหมว่า FlyteFoam Blast Max ที่อยู่ในคู่นี้ GT 2000 V14 เนี่ยมี Pure Gel อยู่ด้วยนะครับ เขียนอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้เขียนว่า Pure Gel นะครับ แล้วก็ 3D Guidance System นะครับ 3 จุดหลักๆนะครับที่ทำให้รองเท้าคู่นี้นั้นมีความมั่นคงสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มรองเท้าที่กว้างนะครับ อุ้งเท้าด้านในที่ถูกดันขึ้นทั้ง2ฝั่งด้านในแล้วก็ด้านนอก แล้วก็ส้นเท้าที่กว้างแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่คือ 3 จุด 3D Guidance System ซึ่งจะต่างกันกับตัว Kayano ครับ Kayano จะมี 4D Guidance System นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือตรงนี้ครับ นี่ ก้อนตรงกลางตรงนี้ จุดที่ 4 นะครับที่ Kayano จะมีแต่ใน GT 2000 นั้นจะไม่มีนะครับ อันนี้คือจุดที่ต่างกันระหว่าง 2 คู่นี้นะครับ นอกเหนือไปจากนี้มันจะมีพวกความพรีเมียมของหน้าผ้า upper นะครับ บริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้เนี่ยที่จะต่างอีกด้วยนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่เจ้าคู่นี้กัน GT 2000 V14 นะครับ upper เป็น woven mesh นะครับเป็นหน้าผ้า feel สัมผัสแบบผ้าแบบนี้เลยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางแต่ไม่บางมากนะ แล้วก็มีบุนุ่มบริเวณลิ้นรองเท้าด้วยพอสมควรเพื่อลดแรงกดทับจากการมัดเชือกของเรานะครับ บุรอบข้อเท้าตรงนี้นะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ heel counter ตรงนี้จะแข็งมากๆนะฮะเนี่ยแข็งกดไม่ลงเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับพวกอย่าง Novablast อย่างเงี้ยจะกดง่ายกว่าเยอะเลย เห็นไหม จะไม่แข็งเท่านะรองเท้าที่เป็น Daily Trainer ธรรมดาจะไม่ค่อยแข็งเท่ากับพวกรองเท้าที่เน้นเรื่องความมั่นคงเป็นหลักนะครับ อย่างเช่น GT 2000 V14 แบบนี้เป็นต้น หรือตัว Kayano อีกก็เช่นเดียวกันนะครับ กดตรงนี้จะแข็งมากๆนะครับเพื่อนๆครับ ลองไปดูนะ ไปลองกดกันดูที่ร้านได้เลยนะครับ ต่อมาครับมาดูที่ outsole กันบ้างดีกว่านะครับ Outsole เป็น AHAR Plus นะครับ แล้วก็มีลงในตำแหน่งที่มันสำคัญสำคัญจริงๆนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงบริเวณส้นเท้านั่นแหละ แต่ก็จะเหลือเว้าพื้นที่บางจุดเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยตัวของ Outsole เนี่ยก็หนาพอสมควรทีเดียวนะ คิดว่าน่าจะใช้งานได้ยาวนานตามมาตรฐานของ ASICS นั่นแหละครับ ประมาณสัก 800-900 โลก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาหมุนตัวให้ดูกันอีกสัก 1 รอบนะครับ กับ ASICS GT 2000 V14 คู่นี้ปรับดีไซน์มาด้วยนะเนี่ย หมุนตัวให้ดูอีก 1 รอบก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก่อนจะไปฟังความเห็นของผมนะครับ ขอบอกสเปคอีกสักนิดนึงนะครับ ซึ่งไม่ได้ต่างจากเดิมในรุ่นที่ 13 เลย ส้นเท้าสูง 36 หน้าเท้าสูง 28 drop อยู่ที่ 8 นะครับ ราคา 5,500 บาทเท่ากัน แต่น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา 8 กรัมในขนาด 10 US นะครับ จาก 280 เป็น 288 นะครับ เดี๋ยวไปฟังความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมเชิญครับ เดี๋ยวมา fitting รองเท้าคู่นี้กันนะครับ ASICS GT 2000 V14 ครับเพื่อนๆนะนี่นะครับ เท้าผมยาวจริงคือ 265 ผมเลือกเบอร์ 10 US นะครับ หรือว่า 280 นะครับ เท้าจะเหลือประมาณนี้ เหลือพอๆกับเวลาที่เราใส่ 10 US คู่อื่นๆของ ASICS นะครับเพื่อนๆครับ หน้าผ้าบริเวณตรงนี้นะครับ เหลือพื้นที่นะครับ พอที่จะขยับนิ้วเท้าได้ด้านข้างตรงนี้ก็ยังพอเหลือพื้นที่อยู่นะครับ โอเค แล้วก็ลิ้นรองเท้ามาในเป็นแบบบางแบบนี้นะครับ ก็กระชับเข้าเท้าดีมัดเชือกถึง runner loop แล้วเรียบร้อยนะครับ รอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มนะฮะ เดี๋ยวลองดันรอบข้อเท้าไปข้างหน้านิดหนึ่งโอเค ก็เหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับนะเอาละ เดี๋ยวต้องลองเทียบกับไซส์ในรุ่น 13 หน่อยดีกว่านะ GT 2000 V13 นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่รุ่น 14 แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกระเป๋าก่อนนี่ กระเป๋าใส่รองเท้า Awake ใส่ที่ 4 คู่นะ นี่ผมก็จุเต็มพิกัดเลย เอามาเทียบหลายคู่เหมือนกันนะ แล้วก็มีใส่อุปกรณ์มาด้วย สะดวกดีนะครับ อันนี้เป็น V13 นะครับ แล้วก็ผมเอา Kayano มาด้วยนะนี่จุได้ 4 คู่อ่ะเพื่อนๆ สบาย เอานี่มาด้วยตัว Novablast ครับ จะมาลองเทียบความนุ่มของมันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้านิดนึงก่อน เอารองรุ่น 13 ก่อนนะ ใส่เป็นยังไงบ้าง ถุงเท้านะครับ อันนี้ก็เป็นถุงเท้าวิ่งนะ ราคาไม่แพงครับ สวยดีเหมือนกันนะครับ กระชับดี คู่ละประมาณสักถ้าจำไม่ผิดสัก น่าจะ 60 บาทมั้งแถวๆเนี้ยครับเพื่อนๆครับ ก็สวยดีครับ ก็ไม่ได้บางมากนะถุงเท้ามันก็ยังพอมีความหนาอยู่บ้างนะครับ ครับ ปลดเชือกนิดนึงก่อนโอเค นี่คือ GT 2000 V13 นะครับคู่เดิมนะฮะ ที่ถ้าเพื่อนๆเห็นความต่างก็จะเป็นเรื่องของหน้าผ้าแหละที่ต่างออกไปนะครับแล้วก็ sizing นะ10 US เท่ากันนะครับ10 US เท่ากันก็เหลือประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่าตัวรุ่น 13 เนี่ยมันจะ กระชับกว่านะถ้าดูจากทรงแล้ว 14 นี่จะกว้างกว่านะครับบริเวณข้างเท้า 13 นี่จะกระชับกว่าหน่อยนึงนะครับ นี่ก็มัดเชือกแน่นเลยนะเนี่ยโอเค ลิ้นรองเท้าก็หนาใกล้พอกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเลือกตรงไซส์ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนเท้า ไม่บานนะครับก็แนะนำว่าเลือกตรงไซส์ได้นะ ผมว่าตรงไซส์ได้แต่ถ้าให้ดีผมแนะนำว่าบวก 1.5 มามันจะใส่สบายกว่าหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มาลองดูคู่ถัดไปดีกว่า อันนี้คายาโน่มาลองซิ คายาโน่นี่เป็นตัวพรีเมียม ลองดูซิว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะเหลือหน้าเท้าประมาณไหนจะเป็นไซส์เท่ากันหมดเลยนะครับ10 US เท่ากันหมดเลยคายาโน่ก็10 US เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ผมเลือกไซส์เท่ากันเพราะว่าเวลาที่เราวัดไซส์เนี่ยมันจะได้แบบเป๊ะๆหน่อย นะ วัดมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าตรงหลังเท้าตรงนี้น่าจะพื้นที่เยอะกว่านิดนึงนะ แต่ก็10 US ก็เหลือพอๆกันนะครับ พอๆกันเลย10 US นะครับ เหลือพอๆกัน ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ความพรีเมียมตอนสวมเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคายาโน่เนี่ยมันพรีเมียมกว่าเยอะนะ ตัวของ GT 2000 V14 ก็รู้สึกว่าแพลตฟอร์มมันกว้างกว่าด้วยนะครับ แพลตฟอร์มกว้างกว่าตัวคายาโน่นะฮะเนี่ย โอเค คู่ถัดมาลองดูเจ้าตัวนี้สิ Novablast สิ Novablast นี่ใช้โฟมชุดเดียวกันนะครับเพื่อนๆครับ Novablast 5 ใช้โฟม FlyteFoam Blast Max เหมือนกันเหมือนกับตัวGT 2000 V14 เลยก็เลยอยากมาเทียบเหมือนกันว่าความนุ่มมันเป็นยังไง แต่ลองมาเทียบ sizing ดูก่อน นะ เผื่อแบบ เพื่อนๆคนไหน อยากสนใจนะฮะสนใจตัว GT 2000 V14 แล้ว ไม่รู้ว่าจะสั่งไซส์ไหนดีนะครับ แล้วถ้า สามารถหาลองพวกเนี่ยอย่าง Novablast 5 ได้ หาลอง Kayano 32 ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่ามันก็ sizing เดียวกันได้นะครับอ่ะ10 US ครับ ก็เหลือพอๆกันนะครับ บวก 1.5 เซนมาเหมือนกันแล้วครับ คู่นี้คือ 28 เซนนะครับ หรือ 28 เซนเท่ากันทั้งคู่ เหลือพอๆกัน เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจตัว GT 2000 V14 แล้วไม่รู้ว่าจะไปลองที่ไหนหาที่ไหนไม่ได้นะครับ อยากลองไซส์ก่อนจะสั่งนะ ก็ไปหาลอง Novablast 5 ก็ได้ หรือไปหาลอง Kayano ก็ได้นะครับ เพราะ sizing ข้างในเหมือนกันนะครับ โอเค ก็วัดไซส์เทียบไซส์กันประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปรีวิวกันเต็มๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับคู่นี้ GT 2000 V14 จาก ASICS นะครับ ลองแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ยืนอยู่บนรองเท้า GT 2000 V14 นะครับ ผมยืนอยู่บนรองเท้าคู่นี้ สัมผัสแรกอย่างที่บอกเพื่อนๆไปตั้งแต่ตอนคลิปเปิดกล่องเนอะ ว่าเรารู้สึกถึงการดันอุ้งเท้านะครับที่ทางรองเท้าคู่นี้มันมอบให้กับเรา แต่การดันอุ้งเท้าเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วมันเป็นฟีเจอร์หนึ่งของรองเท้าคู่นี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องการเสริมอุ้งเท้า คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนเนี่ยให้มีอุ้งเท้าเสริมเข้ามา เพื่อเติมความมั่นคงให้กับเท้านะครับเวลาที่วิ่งจังหวะที่วิ่งเท้ามันจะได้ไม่ล้มเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นสิ่งที่สัมผัสได้แบบ first impression เลยคือรู้สึกได้ตั้งแต่ใส่รองเท้าแล้วยืนขึ้นมาเลยครับว่าถูกดันอุ้งเท้านะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่คุ้นเคยไม่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม เป็นคนแบบเท้าปกติอยู่แล้ว ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรองเท้าคู่นี้มันดันอุ้งแปลกๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใส่รองเท้าสำหรับคนเท้าล้มมาตลอดเนี่ยเท้าแบนเท้าล้มมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าอาจจะไม่รู้สึกแตกต่าง ไม่รู้สึกแปลกเท่าไหร่นักนะครับถัดมานะครับเรื่องการสวมใส่ต่างๆ ผมบอกแล้วว่าโอเค ทุกอย่างดีหมดเท้านะครับมันหน้ากว้างดีมันขยับนิ้วเท้าได้อิสระ แล้วผมสัมผัสถึงแพลตฟอร์มของรองเท้าที่มันรู้สึกกว้างขึ้น มันเติมความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เอาไว้ชดเชยกับตัวโฟมที่เปลี่ยนไป ครั้งนี้ใน GT 2000 V14 ที่บอกเพื่อนๆว่าเขาใช้โฟมตัวใหม่ ใช้ FlyteFoam Blast Max นะครับซึ่ง FlyteFoam Blast Max เนี่ยมันอยู่ใน Novablast 5 มันเน้นที่ความนุ่มความเด้งนะครับ มันย้อนแย้งนะกับรองเท้าที่ต้องเติมความมั่นคง แต่เอาโฟมที่มันนุ่มเอามันเด้งมาใส่เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรีวิวรองเท้าคู่นี้มากก็เลยตัดสินใจเนี่ยได้มาแล้ว พอได้สัมผัสครับรู้สึกว่า โฟมมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเพื่อนๆครับ ผมได้ลองเทียบกับตัวรุ่น 13 แล้วนะ รุ่น 13 เนี่ยนะครับมันใช้ FlyteFoam Blast Plus นะครับแล้วก็มี Pure Gel แต่ในรุ่น 14 เนี่ยใช้ FlyteFoam Blast Max บวกกับ Pure Gel เข้าไป สิ่งที่สัมผัสคือความนุ่มที่เพิ่มมากขึ้น นุ่มแต่ มันไม่ยวบนะและมันก็ยังมีความ firm อยู่ด้วย และแพลตฟอร์มของรองเท้าที่มันกว้างขึ้น ผมเลยรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ GT 2000 V14 แม้โฟมมันจะนุ่ม แต่มันยังมีความมั่นคงที่ดีอยู่นะซึ่งตรงนี้แหละผมคิดว่าไอ้รองเท้าที่มันกว้างขึ้นมาเนี่ยมันเลยช่วยชดเชยตรงนี้ไปนะครับ แต่ความ firm แน่นที่หายไปเนี่ยอันเนี้ยถ้าใครหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเยอะๆนะฮะก่อนหน้านี้เคยใส่ GT 2000 V13 มานะครับผมว่ามารุ่นที่ 14 เนี่ยอาจจะต้องลองไปลองที่ร้านไปลองชั่งใจไปลองที่ร้านดูก่อนนะครับคิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะว่ามันนุ่มจากเดิมถ้าเทียบจากเดิมนะมันนุ่มลงไปนุ่มแบบชัดๆเลยครับว่ากดแล้วรู้สึกได้ว่ามันมีความนุ่มที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ไม่ยวบนะคนที่เท้าล้มผมคิดว่ายังพอใส่ได้ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนที่เท้าล้มเยอะๆมาเนี่ยเคยใส่ GT 2000 V13 มาแล้วจะมาไปต่อ 14 เนี่ยอันนี้ ยัง ไม่ 100% ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆต้องไปลองเองที่ร้านเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นมันมีอีกรุ่นหนึ่งเพื่อนๆครับ GT 4000 เว้ย อันเนี้ยบอกว่าสำหรับคนเท้าล้มมากๆก็เป็นไปได้นะที่ ตัว GT 2000 V14 เนี่ยอาจจะไม่ใช่สำหรับคนเท้าล้มเยอะแล้วก็ได้เพราะมันมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ GT 4000 ครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนี่ย GT 4000 อันเนี้ยเขียนว่าสำหรับคนเท้าล้มจัดๆนะครับโอเคอันนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปหามาลองให้เพื่อนๆฟังดูสักหน่อยแล้วว่าไอ้เจ้าตัว GT 4000 เนี่ยเราไม่เคยได้ยินชื่อรุ่นนี้เลยนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะพูดต่อนะว่าคู่นี้มันเหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวผมลองไปเทียบกับตัว Kayano ก่อนดีกว่า Kayano ที่เป็นตัวท็อปสุดนะว่าครั้งนี้มีการเปลี่ยนโฟมใหม่แล้วเนี่ยถ้าไปเทียบกับตัว Kayano เนี่ย feeling จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อีกคู่หนึ่งอยากเทียบเหลือเกินเพราะใช้โฟมตัวเดียวกันนั่นก็คือตัว Novablast 5 นะครับเพื่อนๆครับไปลองเทียบกันดูนะ ทีนี้เรามาต่อครับผมไปลองกับตัว Kayano 32 บ้างนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุด ราคาก็อยู่ 6,500 ส่วนตัว GT 2000 V14 จะอยู่ที่ 5,500 ครับต่างกันประมาณ 1,100 นะครับ feeling ที่สัมผัสได้จากตัว Kayano กับตัว GT 2000 เนี่ยผมสัมผัสถึงความแน่นนะ คือกลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยใน GT 2000 V13 เนี่ยมันจะแน่นกว่าตัวของ Kayano นะครับแต่พอมารุ่นใหม่รุ่น 14 เนี่ยกลับกลายเป็นว่า FlyteFoam Blast Max เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่เราได้จากตัวรองเท้า 2000 V14 เนี่ยมันนุ่มขึ้น ถ้าเทียบกับ Kayano มันกลับนุ่มกว่าด้วยนะครับ เนี่ยผมว่าแปลกใจนะครับมันนุ่มกว่าตัว Kayano อีกนะทั้งที่มันควรจะต้อง firm กว่าเพราะในรุ่นเดิม V13 เนี่ยจะแน่นกว่านะครับ แล้วก็ พอไปลองกับตัว Novablast 5 ครับเพื่อนๆครับ Novablast 5 ก็ยังชัดเจนนะครับ แม้ว่าจะมีความนุ่มแต่ผมว่าการตอบสนองการเด้งแรงส่งอะไรเนี่ยยังสู้ Novablast 5 ไม่ได้ FlyteFoam Blast Max ที่จูนอยู่ใน Novablast 5 เนี่ยผมว่าคนละสูตรกันกับ GT 2000 V14 นะครับ มันยังเด้งยังตอบสนองได้ดีกว่านะครับ รู้สึกได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลอง 2 คู่นะ ทั้ง Kayano แล้วก็ Novablast 5 เนี่ยรองเท้าสูงกว่า สัมผัสได้ชัดเลยครับว่ารองเท้าสูงใส่แล้วรู้สึกว่าสูงกว่าจริงๆนะครับ เพราะว่ามันทั้งคู่เนี่ยทั้ง Kayano 32 แล้วก็ Novablast 5 เนี่ยมันสูงประมาณ 40 up นะครับ ก็คือ 40 ตัว Kayano เนี่ย 40 ตัว Novablast 5 เนี่ย 41.5 แต่ส่วนของ GT 2000 V4 อยู่ที่ประมาณ 36 เท่านั้นเอง ก็เป็นความสูงที่ คือพอยืนเทียบกันรู้เลยว่ามันสูงต่างกันนะครับ ก็โดยสรุปโดยรวมทั้งหมดนะครับมา GT 2000 V14 หลังจากที่ลองมาแล้ว แล้วก็ลองเทียบกับพี่ๆน้องๆของมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เหมาะกับใครเพื่อนๆครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม อันนี้ผมยังยืนยันนะว่า GT 2000 V14 น่าจะตอบโจทย์ เพียงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันนุ่มขึ้น พอมันนุ่มขึ้นเนี่ยผมเลยยังไม่ฟันธง 100% นะว่าครั้งนี้มันเหมาะกับคนเท้าล้มมากๆหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ลองดูเทียบกับ Kayano แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า Kayano มันยังให้ความมั่นคงที่ดีกว่าด้วยซ้ำอันเนี้ยยังไม่ฟันธงนะฮะต้องรอให้เพื่อนๆที่ได้มีโอกาสไปลองนะครับ ใครที่มีปัญหาเท้าล้มเยอะๆผมไม่ได้เท้าล้มเยอะ ใครที่มีเท้าล้มเยอะๆเนี่ยอยากให้ลองแล้วก็แชร์มาหน่อยนะครับว่าพอใส่เทียบกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เท้าล้มแน่นอนว่า GT 2000 เนี่ยผมคิดว่าเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์ แต่ยังไม่ฟันธงว่าเท้าล้มเยอะเหมือนใน GT 2000 V13 เนี่ยที่ออกแบบมาสำหรับคนเท้าล้มมากๆเนี่ยครับมันจะยังคงตอบโจทย์ไหมในรุ่นนี้นะครับ รองเท้าเดินนะใส่เดินในชีวิตประจำวันผมว่าตัว GT 2000 V14 ได้นะครับมีความมั่นคงดีนะฮะถ้าใครที่รู้สึกรำคาญนะเวลาที่รองเท้ามันดันอุ้งเนี่ยก็อาจจะขยับไปเล่นตัวของ Kayano 32 ก็ได้ เพราะว่า Kayano 32 ไม่ถูกดันอุ้งเท้าเท่ากับตัว GT 2000 V14 ครับใส่เดินเดินเร็วนะได้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็ผมคิดว่าใส่พวกเล่น body weight ยังพอไหว ในรุ่น 13 เนี่ยเล่น body weight ได้สบายๆเลย แล้วก็เล่น weight training ได้แบบน้ำหนักไม่เยอะได้ มันมีความมั่นคงดีแล้วโฟมมันแน่น แต่พอมารุ่น 14 นะผมว่ามันนุ่มไปนิดนึง ถ้าไปเล่น weight training หนักๆ มันจะดูดแรงเราไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ว่า พอเล่น body weight ใช้ร่างกายตัวเองแบบทำ squat อะไรพวกนี้มันพอไหวอยู่นะ เดินไปแล้วนะ ใส่วิ่ง city run ได้สบายๆ รองเท้ามีความมั่นคงดีนะครับ โฟม FlyteFoam Blast Max ใน GT 2000 V4 มันมีความนุ่ม มันมีตอบสนองบ้างนะ แต่มันไม่เยอะเท่ากับตัว Novablast 5 นะครับ มันพอมี มันไม่ได้ตื้อๆ คือถ้าเป็นรุ่นเดิมอ่ะ รุ่น 13 เนี่ยจะรู้สึกว่ามันตื้อๆไปหน่อย มันแบบทำไมไม่ค่อยเด้งเลยวะอะไรเงี้ย แต่พอมารุ่นนี้ FlyteFoam Blast Max นะครับ มีแรงตอบสนองกลับมาด้วยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใส่วิ่งนะครับ เป็นถ้าเท้าล้มไม่เยอะ แล้วอยากจะหารองเท้าแบบซ้อมทำความเร็วด้วยนิดนึงนะผมว่าตัว GT 2000 V14 เนี่ยนะครับ น่าจะเอาไปใส่ทำความเร็วได้ ใส่ tempo นะพอไหวอยู่นะครับ เพราะน้ำหนักจริงๆก็ไม่ถึง 300 ยังพอลากได้อยู่นะ ส่วนระยะทำการคู่นี้ 5 โล 10 โลนะครับ 21 ได้ ถ้าอยากไป full marathon ผมว่ามันยังมี Kayano เนี่ยน่าจะดีนะ เพราะว่า support เยอะกว่านี้หน่อยนึงนะครับ แต่คู่นี้ถามว่าไป full marathon ได้ไหมก็ได้อยู่ไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเพื่อนๆซ้อมมาดีนะครับ full marathon ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดไม่ซ้อมเนี่ยมีปัญหาแน่นอน <laughs> โอเค ผมเสริมอีกสักนิดนึงความมั่นคงดี แต่ความลื่นไหลอ่ะไม่ค่อยมี ตระกูล GT 2000 ตั้งแต่รุ่น 13 แล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลอ่ะ มันไม่ค่อย smooth เวลาที่วิ่งอ่ะ คือมันไม่เหมือนตระกูล Ride นะ Evo Ride นะ หรืออย่าง Novablast อย่างเงี้ยที่มันมีความเป็น rocker shape แบบนิดนึง ให้มันรู้สึกว่าจังหวะวิ่ง จังหวะเรา toe off เนี่ย มันไหลลื่นนะครับ ในตระกูลนี้รู้สึกมันจะแบนๆไปหน่อย มันไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะใน GT 2000 ตั้งแต่รุ่นเดิมแหละจนถึงรุ่น 14 เนี่ยก็รู้สึกได้ยิ่งชัดขึ้นเลย พอลองไปเทียบกับพวก Kayano เอง Kayano เองยังรู้สึกว่าลื่นไหลกว่าเลยนะครับ แล้วก็ตัวNovablast 5เนี่ยไหลกว่าเยอะนะครับ โอเค อันนี้เป็นจุดสังเกตหนึ่งฝากเอาไว้แล้วกันครับว่ามันไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าเราต้องใช้แรงตัวเองในจังหวะเปลี่ยนเท้าอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นความเห็นของผมกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ASICS GT 2000 V14 นะครับ ยังไงขอฟังความเห็นของเพื่อนๆด้วยก็แล้วกันนะครับ ว่าใครได้มีโอกาสลองรองเท้าคู่นี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ หรือใครเป็นแฟน GT 2000 อยู่แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ บอกกันทีว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ กลับมาที่สตูดิโอของเรานะครับ เป็นไงครับ FlyteFoam Blast Max ผสมกับ Pure Gel <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับเพื่อนๆครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ ส้นเท้าสูง 36 หน้าเท้าสูง 28 นะครับ drop อยู่ที่ 8 น้ำหนักคู่นี้ 288 กรัมในขนาด 10 US ครับ ราคาขาย 5,500 บาท 5500 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะต่างกันกับคู่นี้นะครับ Kayano 32 นะครับ คู่นี้ราคา 6,500 บาท สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เพิ่มเติมเข้ามาคือ upper ที่ feeling มันดีขึ้นนะครับ มีความพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็มี 4D Guidance System ก้อนตรงกลางตรงนี้ที่ช่วยเติมเรื่องความมั่นคงให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ ASICS GT 2000 V14 นะครับ อยากฟังความเห็นนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันที ช่วยแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าถ้าได้มีโอกาสลองรองเท้าคู่นี้แล้ว ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ V12 V13 นะครับ มีความเห็นยังไงบ้าง และจะไปต่อกับ V14 คู่นี้ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ เพราะว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนนะครับที่ดีที่สุด แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมสแกน QR ตรงนี้ เข้าร่วมจอยห้อง 5KRC เราจะวิ่ง 5 โลตลอดไป แล้วไปนั่งพูดคุยกันต่อนะครับ ลาทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย